เราอยู่กับอธิคมมาห้าปี อยู่ข้างนอกเราก็เป็นเลขาส่วนตัวของเขา พอกลับมาบ้านเราก็เป็น
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะข่าววิวาห์รุ่นไฮโซของคุณชายอธิคมแห่งประธานบริษัทอริยพรกรุ๊ปค่ะซึ่งเดือนหน้านี้คาดว่าพวกเขาจะเตรียมสละโสดกับคุณหนูลัคนานะคะคุณหนูแห่งบริษัทมหาจักรค่ะ
ดาวนิน
สัญญาบริษัทชุติยเดชเนี่ย ฉันวางไว้ให้บนโต๊ะทำงานคุณแล้วนะคะ
แล้วยังไง
อย่าลืมไปดูที่บริษัท
ผมเข้าใจนะครับ เลขา ดาวนินคือผม
ฉันอุ่นอาหารไว้ในครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ฉันจะไปคุยรายละเอียดสุดท้ายกับคุณวินิตค่ะ
ดาว เราจะแต่งงานแล้ว
ห้าปีเต็มๆ เลิกฝันว่าจะเป็นภรรยาของเขาได้แล้ว
อรุณสวัสดิ์จ้า คุณดาวนิน เนี่ยพัสดุของคุณ มี messenger ขับรถหรูมาให้แต่เช้า ท่านประธานดีต่อคุณมาก เมื่อไหร่จะมีประกาศข่าวดีสักทีอ่ะ
ชอบไหม ฉันให้
ไม่ไม่ไม่ แค่สร้อยข้อมือยี่ห้อเนี้ยก็ตั้งหลักแสนแล้ว ใครจะกล้ารับ
แม้แต่แยกทางกันก็ยังจะใช้วิธีนี้นะคะคุณอธิคม
ท่านประธานคะ นี่ค่ะ ฉันตรวจสอบรายละเอียดเรียบร้อยเหลือแค่ท่านประธานตรวจสอบอีกครั้งค่ะ
ไม่ชอบสร้อยเหรอ
ชอบค่ะ แต่มันเป็นของที่แพงมาก ไม่เหมาะจะใส่ในบริษัท
ท่านประธานคะ อีกครึ่งชั่วโมงมีทานอาหารกับคุณยงศิลป์นะคะ
อืม รู้ละ
แล้วก็ช่วงบ่ายมีสัมมนาธุรกิจที่ศูนย์ประชุมใหญ่นะคะ ตอนค่ำคุณนายบอกให้ไปทานอาหารเลี้ยงของบ้านสุนทรเสกค่ะ จริงสิคุณดาวนินเย็นเนี้ย คุณนภพรบอกให้คุณไปด้วยนะ
อธิคมมาเร็วลูกเรารอกันตั้งนานละ มานั่งข้างลัคนามา
คุณแม่ไม่ต้องเกรงใจนะคะ หนูก็เพิ่งมาเหมือนกันค่ะอืม อืม
รู้งานดีนี่นะ เด็กคนนี้
ดาวนินเป็นเลขาที่หัวไวที่สุดที่ดิฉันเคยเจอค่ะ แม่เรียกเธอมาใช้งานลูกคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ครับ
มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ
ปีนี้เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสี่ค่ะ
ตายละบังเอิญอะไรจะขนาดนี้ลูกชายคนสวนที่บ้านเรานะคะเขาอายุยี่สิบเก้าปีพอดีเลยแก่กว่าที่คมหนึ่งปี
คุณแม่ครับ
ฉัดพบเพื่อนเล่นลูกไงจำได้ไหมเมื่อก่อนเขาทำงานที่บริษัทอริยกรกรุ๊ป ตอนนี้เขาเปิดบริษัทเองถึงจะไม่ใหญ่โตอ่ะแต่ก็เป็นคนเก่งนะ แม่ว่าสมกับดาวนินดีนะยังไงแม่จะเป็นธุระให้ไว้จัดการให้รู้จักกัน
ขอบคุณคุณนายมากนะคะ
อธิคมตักซุปปูให้ลัคนาสิลูกเชฟใหญ่ของที่นี่เลยนะ
ทำงานภาษาอะไรเนี่ย ขอโทษค่ะ
พี่คืนนี้เป็นงานมั่นของพี่ไม่ใช่หรอ ทำไมต้องเรียกเลขามาด้วยอ่ะ
คุณแม่เขาเชิญมา
พนักงานก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องเรียกคนนอกประเภทนั้นเข้ามาด้วยอ่ะ
คุณดาวนินคะ
คุณลัคนามีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ ฉันขอโทษด้วยนะคะ พอดีน้องฉันยังเด็กอยู่อะค่ะ อาจจะพูดอะไร เยอะไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณลัคนาอย่าถือสาเลยค่ะ
พี่เรารีบไปกันเถอะ คืนนี้เราต้องไปดูหนังกับพี่เคยอีก
ยายตัวแสบ พูดอะไรอีกเนี่ย ไป
กิ่งทองใบหยกคู่สร้างคู่สม ดาวนิน เธอเห็นว่าเป็นไงบ้าง
คุณหญิงท่านพูดถูกแล้วล่ะค่ะ
ฉัตรภพเขาเป็นคนไม่เลวนักนะ พรุ่งนี้ฉันอยากให้รู้จักกันไว้ ดาวนิน เธอเป็นคนฉลาดนะเปิดโอกาสให้ก็ควรรักษาไว้ทำให้ฉัตรภพชอบเธออธิคมก็จะยิ่งรังเกียจเธอเข้าใจไหม ดาวนินเธอเป็นคนฉลาดนะเปิดโอกาสให้ก็ควรรักษาไว้ ทำให้ฉัตรภพชอบเธออธิคมก็จะยิ่งรังเกียจเธอเข้าใจไหม
ฮัลโหลแม่ นอนหรือยังคะ
ดาวนิล เงินเดือนเดือนนี้ออกหรือยังอะลูก พ่อเลี้ยงของลูกอะเขามีเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ
เอาเงินมาเดี๋ยวนี้
อะไรมันอะไร
คราวนี้จะต้องชนะให้ได้
โอ๊ย
เอามาเร็วๆไม่ให้ใช่ไหมไม่ให้ใช่ไหม
จะเล่นอะไรอีกไม่มีเงินบอกว่าไม่มี
ไอ้กระฝากสองตัวนี้
จะทำอะไรลูกฉัน
หลีกไป ฉันบอกให้หลีกไง ไอ้เด็กกระฝากสองตัวนี้ ไอ้เด็กไป ออกมา
อย่านะ อย่า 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 มาทำไมคะ ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณทำแบบนี้คุณฉันต้องใส่คอเต่าพังคอแน่ๆ อากาศร้อนนะ คุณอธิคมคะ เมื่อคืนนี้ฉันเสียสละมากเลยนะ
มากขนาดไหน
มากจริงๆค่ะ คุณนี่ช่างดีกับฉันจริงๆเลย
ทีหลังก็อย่าขัดขืนรู้เปล่าบอกอะไรก็ต้องทำตามนะ
ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุดเลยค่ะ จริงสิคุณอธิคม ต่อไปนี้คุณไม่ต้องมาหาฉันอีกนะคะ แม่คุณบอกให้คุณกับคุณลัคนาศึกษาดูใจกันให้มากขึ้นกว่านี้ คุณสองคนอะต้องหาเวลาไปเดทกันให้มากๆนะคะอ๋อ วันนี้อากาศดีนะคะ คุณพาคุณลัคนาไปทานอาหารบนโรงแรมหรูหรือ rooftop private สักที่ดีไหมคะ เดี๋ยวฉันจะทำการจองไว้ให้
คุณนี่วางแผนเก่งนะ สมแล้วที่เป็น เลขาที่ดีจริงๆ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
เดี๋ยวก่อนนะคะมีนัดหรือเปล่าคะถ้าไม่มีนัดเข้าไม่ได้นะคะ โอ๊ยใส่หัวไป นางดาวนิน ฝ่ามือนี้ฉันมอบให้เธอจะได้รู้ว่าใครที่ยุ่งได้ใครที่ยุ่งไม่ได้
ฮัลโหล
คุณนุสลามาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ คุณอธิคมไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ ให้ฉันช่วยติดต่อให้ไหมคะ
อย่ามาเล่นละครหน่อยเลยถึงพี่สาวฉันจะใจดีกับแกก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะใจดีกับแกด้วยถ้าแกมายุ่งกับพี่เขยฉันฉันเอาแกตายแน่
ขอโทษนะคะ คุณดาวนินขอโทษด้วยนะคะพอดีน้องฉันคงถูกตามใจจนเหลิงอะ
คุณลัคนารีบพาคุณนุสลากลับไปก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวถ้าคุณอธิคมรู้เข้ามันจะเป็นเรื่องไม่ดี
ขออภัยด้วยนะคะเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะคุณดาวนิน
พี่จะไปขอโทษมันทำไม เมื่อวานอะฉันเห็นเขากับพี่อธิคมอะมองกันไปมาดาวนินถ้าแกยังมายุ่งกับแฟนพี่ฉันฉันเอาแกตายแน่
พอได้แล้วนี่ยังขายหน้าไม่พออีกเหรอไปได้แล้วไป
นี่เดี๋ยวฉันเอายามาทาให้ไหม
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาย
อืมโอเคแต่ฉันไปทำงานก่อนนะ
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไรไง ท่านประธาน
หน้าคุณเป็นอะไรอ่ะ หน้าคุณเป็นอะไรอ่ะ
สงสัยจะแพ้แป้งที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ
อืม เดี๋ยวคืนนี้อยู่ทำโอทีด้วยนะเดี๋ยวผมเพิ่มเงินให้สามเท่า
ฉันมีนัดดูตัวค่ะ
ฮะนัดดูตัว
ลืมไปแล้วเหรอคะ ที่แม่คุณแนะนำคุณฉัตรภพให้ฉัน ส่วนคุณก็ต้องพาคุณลัคนาไปดินเนอร์มื้อหรูบรรยากาศโรแมนติก ที่ฉันจองไว้ให้ไงคะ
แล้วคุณอยากไปนัดดูตัวจริงเหรอ
ฉันว่า มันก็ถึงเวลาแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ฉันก็เป็นคนพูดเองว่า ฉันก็อายุเยอะแล้ว ควรจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนจริงๆสักที
สร้อยคอที่ซื้อให้ ก็ไม่ยอมใส่ เดี๋ยวใครเห็นเขาจะหาว่าผมเอาเปรียบคุณอีก
คุณเป็นเลขาของบริษัทอริยกรกรุ๊ปแต่ผมดูๆแล้วเนี่ยคุณไม่เหมือนที่เขาพูดมาเท่าไหร่เลยนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับผมชัดภพครับก็อายุก็จะเข้าเลขสามแล้วครับเปิดบริษัทเล็กๆก็รายได้ก็แค่หลักล้านเองครับ
ฉันดาวนินค่ะ เลขาประธานบริษัทอริยกรกรุ๊ป รายได้ต่อปีก็หลักล้าน แต่ถ้าเทียบกับตำแหน่งแล้วเนี่ย ฉันก็เป็นได้แค่ผู้จัดการแผนกทั่วไป มีสวัสดิการที่ไม่ค่อยมั่นคงอะไรนักหรอก หลายปีมาเนี้ย ฉันไม่ค่อยมีเงินเก็บสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะพ่อเลี้ยงที่เป็นผีพนันของฉัน
งั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ พอนี่ก็มีแค่ออเดิร์ฟ ฉันคงกินไม่อิ่ม
จากผู้หญิงที่ผมเคยนัดมาเนี่ย ส่วนมากก็แบบกินน้อยนะครับ แต่ดูท่าทางคุณดาวนินเนี่ย น่าจะกินเยอะน่าดู
พอดีฉันเป็นคนกินแล้วไม่อ้วนนะคะ
ดีเลยครับ
นี่แม่อยู่ที่ไหน
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันมีธุระด่วนเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
คุณดาวนินมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
แม่ออกมาจากที่นั่นก่อน หนูกำลังไปหา
เขาไปหมดอีกแล้ว
แม่หย่ากับเขาซะเดี๋ยวหนูหาทนายให้แม่เอง หนูไม่อยากได้ยินว่าเขาทำร้ายแม่อีกแล้วอะ ไม่งั้นคนที่เป็นฆาตกรฆ่าไอ้บ้านั่นอาจจะเป็นหนู
เขาเป็นหนี้ ฉันจะใช้ให้เขาเอง ทำไมอ่ะ ทำไมต้องตัดนิ้วมือเขาด้วย
เขาเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ
สามล้าน
ดื่มน้ำหน่อยนะครับ แม่
เขาคือ
เขาคือคนที่หนูเพิ่งจะไปดูตัวกันมาค่ะ เมื่อกี้เรากำลังทานข้าวกันอยู่ ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ก่อน หนูกับเขาคงได้ไปดูหนังกันต่อแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนของดาวนินนะครับ
เป็นยังไงบ้างอะตาแก ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า
ดาวนินก็มาด้วยเด็ก
เราไปกันเถอะค่ะ ไหนๆคุณก็มาแล้ว เดี๋ยวฉันเลี้ยงมื้อดึกคุณเอง
เอ่อ พรุ่งนี้คุณว่างไหมครับ คือว่า ผม เริ่มถูกชะตาคุณแล้วแหละ แล้วคุณเริ่มชอบผมบ้างหรือยังอะครับ
คุณก็ลองเดาเองสิคะ
กลับบ้านกันเถอะ ชาตินี้คุณอย่าหวังว่าจะหนีผมไปได้
Flex T V, an exciting world of trending dramas.